ทุกคนวันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft นะครับ เรามาเล่นมอดไดโนเสาร์กับน้องมีนากันนะครับ แต่น้องมีนาเรา ไม่อยู่ไม่รู้ไปไหน วิ่งไปตัดต้นไม้เลยภารกิจแรกเรามาอยู่ในมอดไดโนเสาร์นะครับท่านผู้ชม น่าจะเล่นค่อนข้างยากเลย โอ้ยเจอหมู่บ้านโอ้ยของดีเลย เก็บ ไปหมู่บ้านก่อน อุ้ยหมู่บ้านใหญ่ซะด้วย นี่แหละที่อยู่เรา มี blacksmith ไหมอะทุกคน ถ้ามีคือมันจะดีมาก สำหรับในการช่วยเล่น โหอยู่กับไดโนเสาร์ซะด้วย ปึ๊บโอ้ยนี่ ใช่ปะไม่ใช่ ไม่เป็นไรขุดมาเถอะเรามีอะไรก็เอามาให้หมด โอ้ย เจอเตียง หมู่บ้านนี้มีเพชรไม่ได้ <laughs> อุ้ยของ รูดไปให้หมด เราต้องรูดให้หมด มีอะไรเราต้องรูด นี่ กับหมวกกับเอ็มเมอรัลอีกอัน กินเลย โอ้ย เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นทุกคน ถ้าเมื่อกี้แบบมีไดโนเสาร์วิ่งมานี่โอ้โหไม่รอดแน่นอน ไปนี่ เดี๋ยว แล้วคราวนี้ มันไอรอนโกเลมคงไม่ทำอะไรหรอกมั้ง คิดในแง่บวกไว้ก่อน มีเม็ดข้าวก็ขโมยมา ดูนี่ดูนี่ คุยอะไรกันนี่ เอาไม่ทำอะไรไม่ไงโดนตีไป เรียกมันก่อนเรียกมันก่อน ว่านี่ของดีเต็มเลยทุกคน เอาตายแล้วไม่ได้คาบไม้มาด้วย มันจะแค้นเราอีกนานไหมเนี่ย วายเข้าไม่ได้อี ไม้สัก 2-3 ก้อนน่าจะพอได้ดาบแหละ มาดาบ3อันพร้อมเล่นเลย นี่ โอ้ยอ๋อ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  โอ้ย ถึกเกิน ดีนะครับมาเผื่อไว้100กินเลยกินเลย ตัวครับมีไหม มาช่วยหมู่บ้านเหรอเนี่ยฮะ มาช่วยหมู่บ้านซะด้วย โอ้โหขายของแพงเกิน ปังข้าวเพียบเลยขนมปัง ได้มาเยอะเลยไปไปไป เอ๊ะ ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ปึ๊บ โอ้ไม่นะ โอ้โหลืมแล้วว่าลืมอะไร ขาดไม้สติ๊ก เฮ้ยขยับออก นี่ ได้ของละ <laughs> เอามันติดอะต้องช่วยอีกวิธีนึงกัน อ๋อไม่ได้เลยเลยทุกคน มันต้องลองตีตัวใหญ่ มันโกรธปะเนี่ย ทุกคนตอนนี้ค่ำแล้ว ไหนดูดิมีอะไรให้เทรดบ้างโอ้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 เอานอนแทนเลย <laughs> ปกติไป กินแม่อ๋ออิ่มอยู่ ต้องหาเนื้อไดโนเสาร์กินป่ะทุกคน ไปขุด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  ต้องลื้อให้หมด มีอะไรต้องขโมย เราจะคราฟอะไรนะโอ้โหลืมละ จำดีเกิน โอ้โห ซอมบี้ไปกันไดโนเสาร์ทุกคน ไดโนเสาร์ก็ตุยด้วย ทำอะไรอีกเนี่ย นี่แหละของผมเลย งั้นเรามา บึ้มเลยบึ้มเลยตูมโอ้ไม่ตุยด้วยตัวนี้ ไดโนเสาร์ ใช้งานดีจริงไหม อุ้ยเนี่ยลืมสิ่งนี้เลย มีหลายหลังเหลือเกิน สิ่งตัวอะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้เนื้อไดโนเสาร์เหรอไหนกินสิ อิ่มแต่อิ่มไม่มากทุกคน นี่ขโมยเตียงขอบคุณไปละ อุ้ยอุ้ยมันยิงมาแล้ว เฮ้ย สนใจแถวเนี้ย ปึ๊บโดดลงล่างเลย เนี่ยอาจจะเป็นบ้านเรา อาจจะชั่วคราวหรือถาวร แต่ที่สำคัญขุดตรงนี้ก่อนเลย อุ้ยน้อย นี่ไงนี่ไง โอ้ยเฮ้ย โอ้โห นี่ไง ต้องหาจุดตรงนี้ เพราะตรงนั้นจุดนั้นขุดไปละ ไป โอ้ยลืมเลย แผน B อุดแบบนี้เลย ค่อยๆขุดค่อยๆขุด อือหือ อุ้ยอุ้ยเนี่ย เจอแล้วก็ขุดเลยโอ้ยเยอะมากฐานเยอะมากทุกคน โอ้ ใช้ออกมาได้ขนาดนี้ก็ดีละทุกคน ปุ๊บปักทอดอีกตรงนี้ ใช่ไหม ปุ๊บ นี่ อ๋อวางทำไมอ่ะ นี่เลยกินเลย ปึ๊บตั้งไว้ เฮ้ยนอนได้อีกเหรอเนี่ย ไหนจะเก็บเลย เฮ้ยมันนอนได้อีกเหรอเนี่ย เขาลืมไปมันค่ำอยู่ทุกคน พี่ไปเช้าละ โอ้ยมาอยู่อะไรหน้าบ้านอีก กระดูก โบนฟรีโอ้ย แม่นจังโอ้โหได้ธนูมาด้วย ทำไมอ่ะเอามีลูกกระสุนให้ด้วยอันหนึ่ง อ่ะ โหสองนัด ใช้อะไรได้บ้างเนี่ยทุกคน สองนัดเองเสียดาย เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ โห ก็มีประโยชน์เลย ไหน เฮ้ยเฮ้ยเลี้ยงได้ด้วย เอาไม่กินเหรอ ไม่ชอบเหรอ เอาอยู่อย่างนี้ เฮ้ยมันรักเราแล้วเฮ้ยมันขี่ไงอ่ะ นั่งลงโอ้ย น่ารัก ต้องหาวิธีขี่ไดโนเสาร์ละ ขึ้นมา โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โห น้องมีประโยชน์จัดเลยทุกคน อ่ะนั่งลงนั่งลง เราต้องเปิดสูตรอะไรหรือเปล่านะ โอ้ ทำไมพวกซอมบี้เยอะจัง ตอนนี้ ก็จะเช้าแล้ว หรือค่ำเนี่ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะไประเบิดในน้ำมานี่ โอ้ยโอ้ย โอ้คมเกิน ไม่เคยพลาด วันนี้ไม่เคยพลาด โอ้ย นี่นะ ขึ้นมาไปดู เข้าไปในบ้านให้ทันก่อน อ่ะ กลายเป็นกองเขียวทุกคน เก็บดอกอุ้ยร้อนโอ้ย ให้ผมเข้าบ้านเถอะ รู้แล้วว่ายิงแม่นอะ ยอมแล้ว เปิดระเบิดนี่ ไม่ช่วยอะไรเลยเหมือนเดิม เอากำจัดละ ไม่ยอม ต่อยแล้วรู้ว่ามันลอยเลยอะ ธนูก็แรงเกิน โอ้ โอ้โหไม่เข้าใกล้ไม่ได้เลยทุกคน โกงโกงมันตัวโกง โอ้ยโอ้ยสองนัด เอาจริงมันยิงแม่นจังอะ นี่ ลงน้ำเหรอฮะฮะ ฮะ นี่ไง มาอีกตัวหนึ่งต้องเคลียร์กันมาละ หลายรอบแล้วมันทำผมหลายรอบแล้วทุกคนผมจะไม่ยอม เอาดิ ได้หมดได้หมด พี่ก็แม่นเกิน สั้นแม่นเกิน รับไม่ได้ บอกนี่ไง จำแข็งผมเหรอ <laughs> ได้กระดูกมาด้วยแฮะ กับ ของอีกนิดหน่อย ปึ๊บ เข้าบ้านกัน โอ้ลืมไปไม่ได้ตัดไม้มาเลย ต่อทางขึ้นก่อน อ้าว ฮะ ปึ๊บ ต้องปูทางใหม่ ไอ้ตรงนี้ก็ขึ้นไม่ได้ แล้วทำไมต่อตรงนั้นก็ขึ้นไม่ได้อีกโอ้โห เนี่ยได้ละ อุ้ยยังอยู่ยังไม่เป็นไร อ้าวสเกเลตันตัวนั้นไปหายไปไหนแล้วทุกคน อุ้ยนี่มันถ้ำใหญ่นี่หว่าทุกคน อุ้ยมีแต่น้ำแฮะอุ้ยนั่นเหล็กข้างล่างเลย งั้นก็ตัดต้นไม้ก่อนแล้วกัน อุ้ยกระดูกทุกคน เอ๊ะ ตัวเล็กจังฮะ โคตรตัวโคตรเล็กเลย <laughs> หมอไปนอนนี่เนี่ยแหละ หินกัดเข้าบ้านเรา ชิวๆเลย ปืนโอเค ลืมแล้วทุกคนว่าเราจะเลี้ยงเอ้ยเราจะไอขี่ไดโนเสาร์ยังไง คิดสิ ต้องไปหาเพชรก่อนอันดับแรกเลยหาเพชร เยอะๆเลย อีกอันหนึ่งแล้วน่าจะได้อยู่ ขอบคุณที่แถวนี้มีเหล็กอยู่ของสามก้อนก็ยังดี เฮ้ย ถึงได้ไงอะ ต้องต่อขึ้นไปดูละ โอ้ มีแค่ 3-4 ชิ้น ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้มา โอ้ย โอ้ย ต้องลงไปดูละ ถ้ำนี้มีอะไรน่าสนใจไหม โอ้ มันถ้ำเล็ก มันถ้ำหลอกทุกคน ทำเหมืองตรงไหนดีทุกคน ถ้ำนี้ใหญ่มาก ตรงนี้เลยแล้วกันอะ อย่างน้อยก็ได้หมดอยู่แหละ อุ้ย ลาพิษมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย แปลกเหลือเกิน ลาพิษอยู่ชั้นนี้ ทุกคนครับ คลิปนี้เราต้องขอปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะมาต่อ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย